ใช่ <laughs> เพื่อนไม่ยอมเข้ากล้อง อาจารย์อาจารย์ โอ้โห แจ่มดีจะตาย เจอเห็ดเพื่อนเจอ เพื่อนเจอแล้วให้เราเก็บ <laughs> เพื่อนเจอแต่เพื่อนบอกให้เราเก็บ อุ้ยดอกบานแล้วจ้ะ เก็บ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  มีอยู่ หน่อยเดียวยังจะโดนเหยียบอีก เนาะ อยู่ใต้ๆก็มีนะเนี่ย อยู่ใต้ๆใบไม้เนี่ย เดี๋ยว ฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ตัดได้ละค่ะ พี่หมวยยังไม่ตัดเลยค่ะ แกหยุ่มเอาหยุ่มเอา กลับไปบ้านไปนั่งตัดที่บ้าน แกเอาไวไง เนาะอบเอาเนาะ <laughs> โอ้ยน่ะ ป่าที่เรามาเดินหาเห็ด หายากกว่าหาทองอยู่ตอนนี้ ไม่มีเลย ไม่มีเห็ดสักดอก แล้วก็เป็นคนจำไม่ได้อยู่แล้ว แต่เพื่อนสาวอะจำได้ เพื่อนสาวเขาก็จะเดินตรงไปตรงที่มันมีเห็ดเลย แล้ว ก็ไม่เจอปีนี้ ปีนี้ไม่เกิด ขนาดเพื่อนสาวจำได้ยัง ยังไม่มีเห็ดโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยจ้ะ ได้มา ได้มาขยุบนึง ถ้ามันเกิดมันก็ใหญ่ดอกใหญ่ มองเห็นได้ง่ายแต่นี่มันไม่เกิดเลยจ้ะ ดอกตะมุตะมิน้อยๆก็ไม่เห็น ฝนมัน ฝนมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ช่วงฝนตกชุกๆอาจจะอาจจะขึ้น แต่ป่านี่ก็มีคนมาหาเยอะอยู่ถ้ามีเห็ดเกิดก็ จะทันเขาไหม <laughs> ตอนนี้ลองมา <coughs> มาคิดว่าจะทันเขาแต่ว่า มันไม่มีเห็ดแล้วจ้ะเพื่อนหายไปไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้ เพื่อนเขาเดินไปทางนู่นแหละ เวลาเขาเจอเห็ดเขาก็เรียก เพื่อนนิสัยดี เพื่อนใจดี อยู่ไกลกันอยู่ <laughs> แต่ขับรถมาหากัน นานๆทีได้ขับรถมาหากัน เห็นอะไรเหลืองๆนึกว่าเห็ดที่ไหนได้ใบไม้ เออหลอกกัน จริงๆป่ามันก็จะประมาณนี้จ้ะ แล้วเขาก็จะตัดต้นไม้ลงนี่ เออเออตัวนี้ล้มเองอ่าที่เป็นต่อๆถ้าเขาตัดต้นไม้มันก็จะ เห็ดมันก็จะขึ้น น้อยลงจ้ะ ป่ามันโป่งขึ้นมันมันผิดปกติไปแล้วเห็ดมันก็จะไม่ค่อยเกิด เดี๋ยวถ้าเจอเห็ดก็ค่อยถ่ายใหม่เนาะ แอนนี่จะลองเข้าไปดูในป่า ป่าที่ยังรกๆอยู่เขายังตัดไม่เยอะ เพื่อนสาว เพื่อนสาว อ้าว นึกนึกว่าอยู่ทางขวานี่ โอเคเดี๋ยวไปหา เราต้องตามเพื่อนไปเรื่อยๆจ้ะไม่งั้น อะไร เหรออ๋อเขามาเก็บไปแล้ว อ๋อรอยเขาตัดขาดไปแล้วไม่น่าล่ะ ไม่น่าเราเราถึงไม่เห็น ไม่น่าเราถึงไม่เห็นเห็ดเหมือนเดิม มาไม่ทันเขาเหมือนเดิม คนเขาก็ออกมาหากินกันเหมือนกันจ้ะ นั่นมีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่เห็ดกินได้ อ๋อเขามาเก็บไปแล้วไปหาเดี๋ยวเจอเห็ดเราค่อยถ่ายใหม่เนาะ อันนี้ให้ดูว่าป่ามันเป็นประมาณนี้จ้ะอันนี้คือป่าน้อยที่เขายังไม่ทันได้ตัดออกสักเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ทันได้ตัดออกสักเท่าไหร่คือเขาตัดต้นใหญ่ๆไป เขาตัดออกให้มันเหลือห่างๆตรงนี้มันยังน้อยอยู่เดี๋ยวเขาก็คงมาตัด เป็นที่นั่งส่องสัตว์จ้ะเขาเอามาตั้งไว้กลางป่า ไม่หมานปันใดเลยวันนี้ มีอยู่น้อยนึง <laughs> ดอกแหว่งแหว่ง ดอกแหว่งแหว่งโดน ทากกินไปก่อน มีอีกดอกนึง มีแค่นี้แหละ หมดแล้ว ถ้ามันเกิดมันก็บานแล้ว ที่สำคัญมันไม่ค่อยเกิด วันนี้เลยไม่ได้เฮ็ดเลย นี่นี่นี่ดอกนี้ บานจนเกือบแก่ละ เห็ดป่านี้ดอกไม่สวยเลยจ้ะ โดนกิน <laughs> โดนกินโดนตัวอะไรกินเฮ้ยมันกินได้มันกินได้แต่ทางบนบน ถ้าเป็นทากมันน่าจะกินมาจากข้างล่างนะ อ๋อมันมีแมงมีมีแมงเปลือกแข็งอะคล้ายๆตัวคล้ายๆแมงกุจีบ้านเราอะ
ก็เต็ม
ดอกมักไง
เฮ้ยยังไม่หมดนะเนี่ย
ไหนไหน
ได้นะ
เอาเอาเอา
เนอะ
มีอีกเหรอ เออมองไม่เห็นเมื่อกี้อยู่ฝั่งเรามองไม่เห็น เออนั่นเอาตะกร้าวางทับพร้อม ไม่ได้จองเด้ <laughs> ไม่ได้เอาตะกร้าวางจองไว้เด้มองไม่เห็น
จองเลย
<laughs>
ไม่เห็นตาตัวเองยิ่งตาอันนี้จะตายขนาดน้ำตา
โอ๊ยเอ๊ะ ไม่รู้ ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วล่ะ ใช่ซันศพป่ะไหม โอ้ย เหมือนเด้ เหมือนเฮ็ดพึ่งเลย ไอ้ที่ขมๆหรือเปล่า ใช่ไหม กินได้ไหมเนี่ย
โอ้ย ของแซ่บตัวเนี่ย
เอา เก็บเก็บเก็บ คัสัน ดอกนี้แกยัง ของแซบเหรอนี่เหรอของแซบ
อุ้ย อืมของแซ่บตัวเนี้ยขอที่ไปแกงอุ้ย
เรานึกว่าอันที่ขมขม
ไม่ถามเจ้าเลยไม่ถามเจ้าเลยค่อยหยิบเลย
ไม่เอาไม่เอา
ค่อยจะแกงเลย
ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของผม
เอาไปเลยแล้วก็ดอกไอ้นี่ดอกหนึ่งนี่ไอ้ซีทูนนี่ มันมันได้มาดอกเดียวอะ
ดอกจะใส่ห่อหรือยาก
ไปไป ไหนอันไหนที่ว่าอันไหนที่ว่าอร่อยอันนี้เหรอ
อืม
อ๋อน้ำแหล่ๆอย่างงี้ใช่ไหม อือฮึ
ออกสีชมพูนิด
เราว่าเราเคยเจอเยอะอยู่นะ แต่เราไม่มั่นใจไงเพื่อนไม่พาเราเก็บเราก็ไม่กล้า
เยอะ
อ่ะมาเอา
อุ้ย
นี่นี่สองดอกสามสี่ดอก
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่เพื่อนสาว
อุ้ย
ไอ้ เพื่อนสาว
ของหวานก็ข้างนี้แล้วเนี่ย
เออ ได้แกงเห็ดใส่
เราไปแกงกินกัน
ใส่ลูกผึ้ง
เฮ้ยเราไม่ต้องไม่ต้องไปต่อไหมเราไปหาทำอะไรกินดีไหม
เออก็ได้ อุ้ย โทรศัพท์ตัวเองเหรอปิ๊บปิ๊บ
ไม่ลงแก
อุ้ยคันอยู่หวาน
อุ้ยเราได้เลย
โอ้ย
เฮ้ยหาอีกหาอีก
น่าจะมี
เออ ทำไมมันมี แม่
มาแอบเกิดอยู่นี่
อุ้ยแต่ว่าอีตู่มันอยู่อยู่บ้านสวนเด้เราต้องไปแกงบ้านสวนไหม
เออ
อ่ะบ้านบ้านเราไหมล่ะ ก่อนไหม
ไม่เป็นไร มา นี่ นี่ เอา เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกใหญ่เลยนะ
เอาเก็บ
อุ้ยนี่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 
เฮ้ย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 
อุ้ย นี่
เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ตะมุตะมิเอา
นี่นี่ดอกนี้สวยมากเลยสองดอกนี่
อุ้ยสองดอกนี้สวยเอาเก็บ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 
นี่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 อีกโอ้โห
เก็บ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  โอ้ยโดนโดนตัวอะไรกินไปเลยเนี่ย
แกงกิน
เพื่อนสาวนั่นนั่นนั่นตรงตีนตรงตีน
อุ้ยเสียดายดอก เสียดายดอกนี้
ตรงตีน เห็นไหม
อุ้ยเสียดายดอกนี้จังเลย
เห็นไหมนี่ เห็นไหมตาเซอร์คนตาเซอร์เห็นเฉย
เออ
เอาตัดเอาไม่ได้หรือนี่ เลาะเลาะเอา
เอา ได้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 
มันจะได้พอแกงมีอีกไหมไหม นี่มันไปสารเพื่อนเราเพื่อนสาวนู่นนู่น
เออ
สามดอก
อุ้ยเราพอแกงแล้วเรา
ให้ฉันถ่ายคลิปก่อน ให้ฉันถ่ายคลิปก่อน <laughs> อุ้ยอุ้ยป่านี่เห็ดป่านี่ทากเยอะ ทากกินหมดเลย ดอกแหว่งดอก บินหมดเลยเนี่ย เพื่อนมาตัดขาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหา เดี๋ยวจะถ่ายคลิปก่อน เห็นอีกเห็นอีกอยู่ดอกนึง อุ้ยเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่วะไม่ใช่ขนิหวานวะ
ไม่ใช่ขนมหวานไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่ามันไอตัวทากกินแบบเกลี้ยงเลยเหยียบเถอะเนาะเหยียบเถอะเนาะ
ไหน โอ้อันนี้เห็ดพิษเออ
เห็ดพิษ <laughs> มันคือกินวะ
เออ
ตอนนี้ก็ ดอกนี้แก่ แก่
แก่เรายังอันนี้ไปด้วยเลย
นี่ดอกนึง ดอกนึงก็พอพอแกงได้อยู่วันนี้ ถ้ารีบรีบแกง
เราจะแกง
อุ้ยอันนี้อันนี้กำลังเกิดโดนโดนกินไปละ ครึ่งดอก
เดี๋ยวเราแกงเสร็จแล้วเราก็เอาไปบ้านสวนไปเอาเอาเอาอีตู่บ้านสวนมา
หมดแล้ว หมดแล้ว บางทีเห็ดมันก็อยู่ตามเนินๆนี่แหละแต่ว่า มันก็มองไม่ค่อยเห็น <laughs> เมื่อกี้อุ้ยเจอเห็ดเจอเห็ดผึ้งจ้ะเห็ดผึ้งมันก็มีผึ้งหลายชนิดอยู่ อันชื่อในภาษาสวีเดนมันก็ ชื่อต่างๆนานาแหละ ไม่อยากจะขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้ว <laughs> มันเหนื่อยขึ้นไปแล้วไม่เจอเห็ดอ่ะมัน มันมัน มันท้อ ปุ๊บ เผื่อเจอเนาะ มันชอบอยู่ตามตีนเขาจะอยู่ชันตรงที่เขาชันๆตรงน้ำไหลผ่านอ่ะเห็ดมันจะขึ้น ไม่เห็น ดอกนี้แก่ เอาไหมนี่ เอาไปเผื่อ อืม ไปเพิ่มกัน มันก็ยัง มันก็แก่อยู่แต่ว่าบางคนก็กินอยู่เด้ เห็นเห็ดเหลือง เห็นอะไรเหลืองเหลือง แวบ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  เหลืองเหลืองแวบแวบ อ้าวนี่ ดอกไม่สวยจ้ะป่านี่ เห็ดป่านี่ดอกไม่สวยมี มีทากเยอะ ทากมากินไปหมดแล้ว เอาเอาซุกซุกอยู่ในป่า ตอนแรกเห็นแวบๆแค่สองดอก พอมาแบกป่าแล้วก็ เจออีก ได้ทั้งสองเห็ดเลยจ้ะ ได้ทั้งเห็ดผึ้ง ได้ทั้งเห็ดมันปู อืม จกมันออกมา งัดมันออกมา หญ้า ใบหญ้ามันถ้าเราไม่แหวกหญ้าออกก่อน มันจะบาด มันจะบาดดอกเห็ดขาดเลยแหละ มีไหม มีอีกไหมมันซุกอยู่ นี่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  ตรงนี้ก็มีแต่ว่ารอยโดนกินไปแล้ว ตรงหัวเข่าอยู่ <laughs> หวังว่าจะไม่มีนะ ตรงหัวเข่า ตรงหัวเข่าทับอยู่ นี่เห็ดดอกมาตะกี้ พอได้อยู่จ้ะ พอเอาไปแกงรวมกันได้อยู่ กับตัดสิน เอ่อกำลังคุยกันกับเพื่อนว่าจะให้เพื่อนขึ้นมา <laughs> จะให้เพื่อนขึ้นมาจากข้างล่างหรือเราจะลง ลงไปจากข้างบนสรุปเราลงไปจากข้างบนจ้ะ อุ้ยหลายดอกเพื่อน เฮ้ยเพื่อน หลายดอก เฮ้ย ลงมาแล้วเห็น เต็มเลยโน่นโน่นโน่น หลายหลาย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชันมาก เอาดอกนี้กัน ชันชัน เอานี่อีกนี่อีก แต่ดอกไม่สวยแล้ว อืม มีอีกไหม ชันชันเมื่อกี้ลงมาจากข้างบนนู้น อ้าวอ้าวลื่น อ้าวอ้าวเมื่อกี้มองลงมาเห็น เห็นเห็ดดอกนั่นอู้ เยอะ วางกระเป๋าก่อนเด้อเพื่อน โอ้ยดอกบานแล้วนั่นน่ะ หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า ดอกแข็งดีดี ดอกแน่น อืมดอกใหญ่ เราเดินอยู่ข้างบนแล้วมองลงมามันเห็นเห็นอยู่ดอกนึง พอลงมาแล้ว เออมีหลายดอกหลายกลุ่ม นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง นี่นี่ตอนมองลงมาเห็นแค่นั้นแต่พอลงมาจริงๆนี่มีตรงนี้ เดี๋ยวดูดูตรงทางที่จะเหยียบดีๆก่อนกลัวเหยียบ กลัวเหยียบดอกเฮด อืม สวยสวย วันนี้ว่านึกคิดว่าจะไม่ได้เห็ดโชคดีอยู่ได้ทั้งเห็ดผึ้งได้ทั้งเห็ด มันปูเห็ดเหลือง
เราจะเกะกะเขาไหมน่ะรถเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขาเขา เหรอไปเอาออกไหม อุ้ยเขาไม่รู้เดี๋ยวว่าเราอยู่ไหน เหรอ รถรถจอดอยู่ ในที่เขาจะจอดอยู่ข้างทางแหละแต่ว่ามันอยู่ที่เขา ตอนนี้เขากำลังขับรถ ทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อนก็กังวลว่าเราเราจะขวางทางเขาไหม คุยนอกเรื่องแล้วไม่ได้เรื่องเฮ็ดแล้ว เราไปไปจอดรถเก็บตรงไหนก็ได้จ้ะแต่ว่าอย่าไป รบกวนเขา อย่าไปขวางทางเขาอะไรเงี้ยนะ หมดยังหมดยังยังไม่หมดเลยนะอยู่ในป่า อยู่ในป่าไหมแวบแวบแวบนั่น มือก็เก็บแล้วตาก็มองหาที่ใหม่ <laughs> ตาก็มองตาก็มองเลื่อนไปเรื่อยๆ เฮ้ย แน่ นี่ไม่ใช่ดอกเดียวนี่อีกนี่อีกนี่ ดอกใหญ่ด้วย อุ้ยนั่นอีกนั่นอีกเห็นไหม เหลืองเหลือง เหรอ อันนี้เห็ดเหลืองก็จะแกงจ้ะ
ซุปก็ได้เนาะ
มาแกงอยู่ใน
ซุปก็แซ่บเด้อ
มาแกงอยู่ในบ้านสวน
ซุปก็แซ่บนะ อ้อมกินได้บ่นั่นเนี่ยแกงเห็ดนี่
แล้วก็
กินได้อยู่
แล้วก็ อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง
เอาเห็ดเพิ่งก็งอกแล้วบ่
อ้าวยังไม่ได้ต้ม <laughs> เปิดมาเจอแต่หอย
เดี๋ยว
นี่มันอยู่นี่อันนี้อันนี้คือ
มักเปรี้ยว
ล้างแล้วล้างแล้วต้มแล้วเดี๋ยวจะเอาเห็ดผึ้งนี่แหละจะแกง
หรือจะลงเลยปะ เดี๋ยวเราเทลงให้งั้นอ่ะ
แล้วแต่
ต้มไปเลย
จะลงตอนไหนจะลงอันนี้อยู่บ้านสวนจ้ะ
เอาอย่างนี้ไปเลย
ไม่ เห็ดผึ้งที่เก็บมาเมื่อตะกี้
แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเราเราจะอันนี้เทปลาร้าให้ด
อะไรนี่อะไรนี่
ู
เหมือนขี้ผง ใส่ปลาแดก ว่าจะแกงอยู่บ้าน ปลาล่าดันเอามาไว้บ้านสวนมด
หมดเลยเนี่ยสองอันเนี่ย พอไหม
<laughs> โอ้ พอ
ใส่พอดี
ปลาล่ามันคือนัวแท้ ปั่นเลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้ซื้อแบบเขาตั้งสามร้อย
อือหือ
โลละสามร้อย ซื้อจากเฟซ
ไม่มีน้ำยานางเนาะบ้านเราน่ะมีเด้ น้ำยานางเราเอาเอาใบยานางมาจากเมืองไทยแล้วก็คั่นใส่ถุง ผงนัว
ของนัวไม่ถึงไม่แซ่บนะจ๊ะ
ว้าวไม่น่ามันแกงที่ไรอร่อยทุกที
เอาใส่น้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวปลาร้ายังไม่ละลายที่เป็นบดนะ
อืม
มันเป็นปลาร้าปลากระดีบดมันแพง
อืมอืมอืม
เราซื้อรู้สึกว่าเราซื้อโลสามร้อยแล้วเราก็
เข้มข้น
เราก็จ่ายค่า ส่งด้วยอีกนะ <laughs> ปลาร้าปลากระดีบดนะ แพง บ้า ที่แซมโอ้ยหอม
อื้อหือแกก็ แกก็ไม่ล้างจักหน่อยเนาะ
ล้างแต่มันไม่เห็น
<laughs>
ล้างแต่ว่ามันไม่เห็นไอ้ตัว
พอสิ เพื่อนถามว่าผงนัวพอไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าไม่อันนี้เราก็เติม เติมน้ำปลาอีกหน่อย
แกงเห็ดผึ้งใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงจะไข่มดแดงไข่มดแดงใส่ใส่เท่าไหร่ดีเรา
ลูกผึ้ง ลูกผึ้งแกงใส่แม่ผึ้งโอ้ยพอแล้ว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 
จริงเหรอ
ไม่รู้เด้
ใส่เยอะอร่อยเยอะเด้
ใช่ไหม
แล้วที่เหลือเราก็ไปแช่ มาที่ไทย พอไหม
โอ้ คิดว่านะ
นะ
เข้ามา
อ๋ออย่างนั้นไปปิดเพลงก่อนเด้
โอ้เพลงใครเนี่ย บ้านใครเปิด
เพลงเบิร์ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมฉันเห็นผม
เพลงบ้านฉันนี่แหละ
ผมลงไปอยู่ในหม้อกับป้าแล้วมึงลงไปทำเหี้ยอะไรอยู่ในหม้อ
โอ้ยหยิบไม่ขึ้นด้วยนะเนี่ย
<laughs> อืม ตาดี ตาดีแต่ตาซื่อ
ตาเสื้อได้เห็นเห็ดมาแล้ว
ได้กินเห็ดเพราะคนตาซื่อนะ ไม่พอใจ เอาใส่หมดโลนึงโลด
เอามารู้แล้วอ่ะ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  โอ้ยตาย
แซ่บนัวแซ่บนัว
ใส่หลายนัวหลาย ใส่หลายนัวหลายเด้อค่ะ
ต่างว่าเป็นไข่มดแดง มันคือลูกผึ้งจ้ะ ผึ้งอ่อน
เรามโนไง
มโนเป็นไข่มดแดงใช่ไหม
ใช่
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง ใครก็เคย เคยอยู่เลย
โอ้ ทำของค่อยเองอร่อยทุกที
หอม แซ่บ
โลปิดฝาแป๊บเดียวก็ได้กินเอ๊ะ
ใส่อีตูแล้ว เอาเลย ใส่เลย อืม เดือดเลยเห็นไหม พอปิดฝาปึ๊ดเดียว บุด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 เลย
อีตูอีตู
โอ้ยลงทั้งถุงเลย เอา
อีตู
ใส่อีตูทั้งถุง อืมหอ
โอ้
ม
ยกินอีตูเนาะ
หอมอีตัว
กินอีตูมันคือหอมแท้
แกงใส่แกงเห็ดผึ้งใส่ลูกผึ้ง ใส่ไข่มดแดง
ใส่ มดแดงไข่มดแดง
<laughs> ไข่มดแดงเอาไข่มดแดงก็ไข่มดแดง โอ้ยมาเด้อพี่น้องจ๋า
ปิดไฟเลยเนาะ
จ้า พี่โลดสุกแล้วแหละ
อืม
ตักขึ้นมาสิตักขึ้นมาสวยๆขอบคุณที่รับชมจ้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
อื ม อืม อือหือ
มาจ้ากินด้วยกัน
ฮะ
สวัสดีจ้า